ทำไมครับอ่าทำไมมาสวดมนต์ที่นี่ ข้าน้อยถึงรู้สึกคลื่นไส้อยากอาเจียนผะอืดผะอมนะฮะเป็นเพราะเหตุใดทำไมถึงมีอาการนะครับตอนที่มาสวดที่นี่
โอ้มาเจอเพื่อนเก่ามั้ง
ครับ เจอเพื่อนเก่า
เจอเพื่อนเก่า
แล้วมีอาการอย่างนี้แล้วยังไงต่อฮะ
ก็ไม่มีอะไรสักพักก็หายแล้ว
ครับ
ก็สวดพร้อมกันเยอะ
อืม
มันเป็นอาการไม่นานนะ
ครับ อ่า เพราะว่าไม่ใช่สวดมนต์ทุกที่จะมีอาการทุกที่
ไม่มี
ครับ
เป็นที่ที่เราเคยไป ทำอะไรไม่ดีไว้
ครับ
มันก็จะมีอาการไม่ดี ถ้าเราไปทำในพื้นที่ที่
อืม
ทำความดีไว้มันก็อีกอารมณ์หนึ่งละ
ครับ
เพราะปัจจุบันมันคืออดีตไง ดังนั้นคนไป สวดมนต์ตามสถานที่ต่างๆนะ ถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยจะเข้าใจตรงนี้
ครับ อย่างบางที่ที่เราไปเนี่ยยังไม่ได้สวดเลยเข้าไปก็รู้สึกอึดอัดบางที่ก็สบาย
ใช่
ฮะ การที่เราไปรับรู้ความรู้สึกตรงนั้นเราได้ประโยชน์อะไรฮะ
เป็นการไปแผ่เป็นปรับ
ครับ
ปรับเศษของกรรมบางทีต่างคนก็ต่างเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ แต่มันมีเศษอยู่ มันมีพลังงานอยู่
ครับ
มันจะรับ รู้ด้วยความรู้สึกเวลาสวด
อืม เพราะที่หลวงตาเคยบอกพลังงานเนี่ยมันไม่สูญหายไปไหน
ไม่ไปไหนฮะ
ครับ มนุษย์ทำกรรมอะไรไว้ทำไว้ตรงไหนมันก็ทิ้งความรู้สึกไว้ตรงนั้น
ใช่
ครับ
เวลาเราคิดมันก็มานะ
ครับ
แต่มันนานในอดีตหน่อยมันคิดไม่ออก แต่ถ้าเราไปเนี่ยมันจะก็มีอาการ
อืม อย่างเช่นสมมติที่นี่เนี่ยที่นี่มันก็มีหลากหลายคลื่นถ้าเราไม่จัดสวดมนต์เนี่ยมันก็เป็นคลื่นที่คนมาพักผ่อนสนุกสนานถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ใช่ ถูก มันเป็นสถานที่ที่ไม่ไม่ได้มีการ ปัจจุบันเป็นสถานที่พักผ่อน
ครับ
สถานที่พัก
ฮะ อืม
แต่ในอดีตมันก็เป็นอีกเรื่องนึงละ
ครับ อืม
คือ